ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมวีระชัยเจริญรุ่งเรืองทรัพย์นะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนทีมงานภูมิมณีแม็คโครนะครับ เรามาดูรถหล่อเมืองขุขันธ์กันนะครับ ทีมงานนี้ถือว่าเป็นทีมงานคนดังเลยก็ว่าได้นะ มีแต่รถหล่อๆครับทีมงานนี้ มาดู เมก้าซีรีส์ห้าร้อยนะครับ เป็นน่าจะเป็นเครื่องร้อย สองร้อยสิบนะครับ เครื่อง จี โอ ถ้าพูดไม่ผิดนะครับ ชุดนี้นี่เต็มเต็มเลยนะครับ มิโครที่ทีมงานนี้ใช้ก็เป็น เคสนะครับเคสเชฟล่าสามสองศูนย์ในเจน เป็นเคสน่าจะเป็นรุ่นสิบนะครับ อืม มันท้ายของเคสก็คือ ใหญ่นะครับ ใหญ่มากครับรุ่นนี้ ก็ใส่งานเมานะครับ เต็มกล่องเลยกับบอชันๆเนี่ย อ่ะเรามาดูกันว่าจะขึ้นไหวไหม โอ้ นี่ เออลั่นนะครับเลื่อนเลื่อนเลื่อน นี่ มาก๋วยเตี๋ยว โอ้ กระเตือนแลบนะครับ แม่ โหดจัดเลย มาเรามาดูเจ้าร็อกหน่อยครับร็อกเขียว ว่าจะเป็นยังไงขึ้นบอลไหวไหม นี่ ตัวนี้น่าจะเป็น ร้อยเจ็ดห้าหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ไม่ร้อยเจ็ดห้าก็ร้อยเก้าห้านี่แหละมา ใส่ไปแล้วหนึ่งบงกี เคสนี่ใส่ดินโหดจัดนะครับ ใส่ทีเดียวนี่ รถหกล้อยุบเลย เป็นมุงกีใหญ่นะครับ เราใส่งานเหมาก็ประมาณห้าหกตักก็เต็มแล้ว ปกติถ้าใส่งานเที่ยวนี่สามตักสี่ตักนี่ คือว่าเยอะแล้วนะครับ มาเรามาดูเจ้าร็อกกันหน่อยครับว่าจะขึ้นบอ จะลั่นแค่ไหน เออ น้ำเนิบเลยครับ นี่ สบายสบายนะครับแค่นี้ คลิปมันก็จะขัดขัดหน่อยนะครับ มาเรามาดูซีรีส์ห้าร้อยนะครับเป็นไม่กล้า ขึ้นบ่อแบบยังไง แม่ ยังไงยังไงโอ้ไม่ไหวครับ นี่มาต้องใช้โซโลเหลืองช่วย มา แม่ ดิ้น ลั่นนะครับ ท่อนี่โหดจัด อ่ะ เนิบเนิบเลยดินมันจะเนิบเนิบหน่อยนะครับ มา มาก๋วยเตี๋ยวครับคันนี้ เจ้าร็อกเจ้าร็อก เขาว่ากันนะ เนี่ยใส่ดินบุงกีแรกยุบเลยนะครับ เป็นบุงกีเขา เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับใหญ่มากๆและสวยด้วย เฮ้เขาไปเล่นอะไรอยู่โน่นน่ะ แม่ กระเด้าดินทรายหรือเปล่า นี่ มา เรามาดูเจ้าร็อกกันต่อ ไปถึงไหนแล้ว นะออกตัวได้ครับนี่ นี่ สายลั่นครับผม กระดอแลบกระดอแลบ นี่ เนิบเนิบสบายสบายเลย มามาดูกันต่อ ตัวนี้น่าจะเป็น สมอนะครับ สมอทองหรือเปล่า สมอเงินน่ะ ใส่มิชลินใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวด้วย มาเรามาดูเจ้าเมก้ากันก่อน ติดดินทรายนะครับ นี่ อ้าวลื่นลื่นลื่น ว่าจะมาเอาช็อตเด็ดซะหน่อย มาเรามาดูเจ้าสมอกันต่อนะครับ นี่ อ่ะออกตัวได้ นี่ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ไม่ไม่ไหวครับ จะออกตัวแบบนิ่มๆโชว์ซะหน่อย โซโลเหลืองช่วย ไป เว้ย เครื่องเสียงควันดำอ่ะ ทีมงานนี้มีแต่คันลั่นๆนะครับ ไปละ มาเรามาดูเจ้ามิก้าเหลืองกันต่อครับ ถอยไปละ แม่หม้อก๋วยเตี๋ยว มาเรามาดูเหลืองกับเหลืองใครจะแน่กว่ากัน ทีมงานนี้มีแต่คันหล่อๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นทีมงานคนดังเลยก็ว่าได้นะ คนดังเหมืองขุขันธ์นะครับ บางฝุ่นนี่โหดจัด อาจจะสามสิบเซนได้สี่สิบเซนได้นะครับ งานนี้เป็นงานเหมานะครับอัดอัดเต็มกล่องเลย ทางขึ้นนืดๆ